ว่ากันด้วยเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยครับตอนนี้ร้อนจัดเหลือเกินหลายพื้นที่อุณหภูมินั้นระอุทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนความรู้สึกเนี่ยบางทีมันทะลุ ห้าสิบ ไปแล้ว
ค่ะ
หลายพื้นที่ออกโรงเตือนเลยนะครับหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ สาธารณสุขจังหวัดกระบี่แจ้งเตือนนะครับหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าภาคใต้อย่างที่จังหวัดกระบี่จะมีค่าดัชนีความร้อนสูงสุดถึง ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนี่คือที่เราคุยกันนะ
ค่ะ
ไอ้ค่าดัชนีความร้อนสูงสุดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอุณหภูมิตอนนี้คือ ห้าสิบสี่
ค่ะ
แต่มันหมายความว่าร่างกายของเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าอุณหภูมิร้อนเท่ากับ ห้าสิบสี่
ค่ะ
แบบนี้นะครับ แล้วด้วยความร้อนขนาดนี้ร้อนระอุที่สุดในประเทศไทยเลยเตือนเลยนะครับประชาชนนักท่องเที่ยวคนที่ต้องทำงานกลางแดดกลางแจ้งระมัดระวังหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กเล็กดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ร่มด้วยอากาศต้องถ่ายเทให้สะดวกป้องกันภาวะฮีทสโตรกครับ
ตอนนี้แทบทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ อากาศร้อนจัดมากๆ